สวัสดีเจ้าเพื่อนๆเนาะอ่าวันนี้ก็จะมากินหมากตะค้อกับเพื่อนๆนะเจ้าภาษาเหนือฮ้องบะโจ้งเนาะลักษณะลูกก็เป็นจะอี้นะเจ้าน้าเอามาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะวันนี้เพิ่งมีเวลาได้กินนะเจ้า อันก็จะทำเป็นแจวนะเจ้า อันนี้เป็นน้ำปลาฮ้าเนาะน้ำปูนะเจ้าอ่าผงชูรสแล้วก็น้ำตาลแล้วก็พริกป่นคั่วนะเจ้า อ่าจะว่าลูกก็ได้จะว่าแจวก็ได้นะเจ้า <laughs> แล้วแต่อ่าไห่ฮ้องนะเจ้า อันบ่ได้เอาใส่ถุงไว้เปลือกก็จะแข็งน้อยๆนะเจ้า หมากตะค้อเป็นไอ้ต้นไม้เบญจพรรณนะเจ้าออกในป่าเนาะปีหนึ่งนะเจ้าได้กินหนเดียวเนาะปีหนึ่งออกลูกหนึ่งหนนะเจ้า ส่วนคนเมืองนี่ก็ จะแบบอ่าเปิ้นถือเรื่องโชคลาภนะเจ้า ใบนี่ก็จะไปประกอบพิธีหลายอย่างนะเจ้าอ่าขึ้นเสาเอกนะเจ้าก็จะใส่ใบโจกลงไปนะเจ้า ปีใหม่ก็จะใส่สตวงเองนะเจ้า อ่า อะอย่างก็ดาครัวห้องควานนะเจ้า ห้องขวัญขึ้นบ้านใหม่แต่งงานก็จะมีใบ ใบหมากตะค้อนี่เป็นองค์ประกอบนะเจ้า คล้ายๆต้นคูนเนาะ เออภาษาเหนือบะใจนะเจ้าคนเหนือบะใจต้นคูนนะเจ้าคนเหนือฮ้องดอกลมแรงนะเจ้า แต่พี่น้องภาคอีสานเปิ้นฮ้องอ่าต้นคูนนะเจ้าต้นหรือฝักก็จะใช้ในประกอบพิธีทางศาสนาหรือพิธีต่างๆนะเจ้า เพราะว่าอ่าคูณแปลว่าเพิ่มพูนนะเจ้า ก็เหมือนบะโจ้กนะเจ้าอ่าภาษาเหนือก็อ่าภาษาพี่น้องอีสานฮ้องหมากตะค้อนะภาษาไทยกลางก็ฮ้องหมากตะค้อเนาะ ส่วนคนเหนือฮ้องบักโจกนะเจ้าก็มีโจกมีใจนะเจ้าชื่อเป็นมงคลนะเจ้า อ่ามากินด้วยกันเนาะ อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่าเพื่อนๆเห็นก็ น้ำปูนะเจ้าใส่น้ำปูลงไปเอาเป็นลู่นะเจ้าอ่าถ้ามันมีน้ำปูก็จะเป็นแจ่วเนาะ อันใส่น้ำตาลปลาร้าผงชูรสพริกป่นแล้วก็ น้ำปูนะเจ้า อาบะโจ้มันใกล้สุกแล้วนะเจ้ามันจะบ่เปรี้ยวตัวใดแล้วนะเจ้า อ่ามากินด้วยกันเนาะ อ่าแล้วมาเมาส์มอยด้วยกันด้วยนะเจ้าอ่า เอฟ ซี บางท่านก็ฮู้จักอันแล้วเนาะบางท่านก็บ่ฮู้จักนะชื่อเล่นชื่ออันนะเจ้า อันก็เป็นละอ่อนกรุงเทพนี่แหละเจ้าไปอยู่ปุ้นเมินแล้วก็ทีนี้ได้กลับมาอยู่บ้านเนาะได้สี่ห้าเดือนละ ก็กลายเป็นละอ่อนต่างจังหวัดแล้วตอนนี้ เต็มตัวแล้วเจ้าการใช้ชีวิตที่เรา กลับมาอยู่บ้านเฮานี่นะเจ้า แรกๆปรับตัวนะเจ้ามาใหม่ๆนี่เราต้องปรับตัวเลยมันเป็นสิ่งใหม่เนาะ เราก็จะตื่นเต้นนะเพื่อนๆ เออ มันจะตื่นเต้นแล้วเราจะบ่เบื่อบ่ก้ายเลยเจ้าของกินกับข้าวกับปลาเนี่ยเราก็จะสดชื่นเนาะอ่ากินของกินนะบ้านเฮากินหม้อกินลำไหมเนาะ ทุกอย่างมันคือสิ่งใหม่นะเจ้าคือช่วงเดือนแรกที่กลับมานะเจ้าพอเดือนที่สองแค่นั้นแหละเพื่อนๆ คือเราเคยชินยังไงนะเจ้า เราก็จะชินแบบนั้นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนคือขึ้นอยู่ที่การปรับตัวนะเจ้า ก็ อึดอัดนะเจ้าอินเทอร์เน็ตหนึ่งไม่ไวแน่นอน <laughs> อินเทอร์เน็ตก็จะอืดนะความสะดวกสบายนะอยู่การอยู่ต่างจังหวัดก็ เขายังบ่ชินเนาะมันก็จะอึดอัดมีความอึดอัดมากๆนะเจ้าแต่ถ้าผ่านเดือนที่สองไปแล้วเขาก็จะชินไปเองนะเจ้าเขาก็จะปรับตัวเองอยู่ในสภาพต่างจังหวัดนะเจ้าอากาศสดชื่นนะเจ้าตอนเช้าเนาะออกซิเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าแต่ถ้าเราอยู่เมืองหลวงก็มีก็ฝุ่นก็ควันเนาะแต่มันก็แลกกันนะเจ้าความสะดวกสบายความทันสมัยคือความศรีวิไลมันอยู่ในเมืองหลวงอยู่แล้วนะเจ้าแต่บ้านเฮา ธรรมชาติล้วนๆนะเจ้าเป็นการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะเจ้าอันนี้ก็มาตะคอบ่ต้องซื้อต้องหาเนาะอยู่ในห้วยเฮานี้แหละ ตอนเป็นละอ่อนนี่อันจะกลืนบึกลงไปเลยนะ พอใหญ่มาแล้วกลัวลำไส้อุดตันนะตะกี้กลืนลงไปแล้วหนึ่งเม็ดเพื่อนๆ หน้าตามาตะคอก็เป็นเจเอนะเจ้า ลูกสีส้มๆถ้าเปิ้นแก่จัดแล้วก็จะบอกค่อยเปรี้ยวแล้วเจ้า บอดีขึ้นเม็ดนะเจ้าร่างกายเฮาแบบ อายุเยอะแล้วมันบ่บ่ค่อยแบบระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีนะเจ้ามันจะลำไส้อุดตันเนาะ อืมลืมบล็อกไปแล้วตัว <laughs> ช่องของอันเนี้ยปากดำก่อน มาดำมั้ง <laughs> ช่องของอันนี้ก็จะเป็นแนวอยู่แนวกินการใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนาะ และอาจจะแบบเออละอ่อนตั้งใต้นะละอ่อนในเมืองมาอยู่กรุงเทพแต่ใช้ชีวิตจะได้เนาะบอกได้เลยว่าการปิ๊กมาอยู่บ้านเฮาอยู่ได้นะเจ้า แต่จะใช้ อาการปรับตัว อ่าบ่ใช่เล็กน้อยนะหนักหนาเลยนะเจ้าแต่ถ้าเราผ่านช่วงช่วงการปรับตัวไปได้นะเราก็จะใช้ชีวิตปกตินะเจ้า เหมือนเราก็หลุดโลกมาอยู่คนละโลกเลยนะเจ้าอ่าไผ่บอกว่าปิ๊กมาอยู่บ้านแล้วอยู่ง่ายๆสบายมาก บ่จริงเลยเจ้าแบบ อ่าพอผ่านไอ้ช่วงก้าวผ่านนะมันใช้ความว่าอึดอัดเต็มพิกัดเลยนะเจ้าแต่ถ้าเราข้ามจุดนั้นเลยไปมันก็จะอยู่ได้นะเจ้าไผ่ที่แบบวางแผนจะปิ๊กมาอยู่บ้านอันบอกได้เลยว่า ปิ๊กมาอยู่ได้นะเจ้าบ่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่างนะเจ้า บ้านนอกบ้านต่างจังหวัดเฮานี่ใช้เงินนะเจ้าแต่ใช้บ่เยอะเนาะค่าครองชีพจะต่ำเนาะอาแนวอยู่แนวกินเฮาแทบจะบ่ได้ซื้อนะก็ซื้อเป็นบางส่วนนะเจ้าแต่บ่ได้ซื้อหมดทุกอย่างนะเจ้าค่าครองชีพก็จะ จะอาจจะบ่เยอะนะเจ้าจะใช้เงินบ่เยอะเนาะ แต่รายได้ก็ไม่เยอะเช่นกันนะเจ้าอ่าถ้าอยากได้เงินนี่ก็ต้องใช้เหงื่อแลกนะเจ้างานไร่งานสวนมีทุกวันนะเจ้าค่าแรงอยู่วันละสองร้อยนะเจ้าอ่าผู้ชายก็อยู่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะเจ้าบ่ได้ราคาตามกฎหมายนะเจ้าอันนี้ก็คือคือว่าแบบ อ่าที่นี่ก็คือราคานี้นะเจ้า <laughs> เออเปิ้นจ้างกันประมาณนี้เจ้าแรงงานไม่ยิงละสองร้อยแรงงานก็จ่ายสองร้อยห้าสิบเออ ก็ร้อยหนึ่งก็ซื้อกับข้าวกับปลาได้กินได้สามมื้อเลยเจ้าบางทีก็สี่มื้อเนาะอย่างเช่นหน่อไม้หรือว่าเห็ดอะไรอย่างต่างๆเขาก็บ่ได้ซื้อนะเจ้า อันนี้คือเมล็ดหมากตะคอนะเจ้าคือลงไปลำไส้อุดตัน การใช้ชีวิตต่างๆในบ้านเฮานี่ก็ อ่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะเจ้าแต่ความทันสมัยหรือความศิวิไลเราก็ต้องตัดออกไปนะเจ้า อ่าอยากจะซื้ออะไรอย่างหรือว่าต้องเข้าในเมืองหรือเข้าตัวอำเภอบางทีตัวอำเภอบ่มีนะเจ้าโทรศัพท์พังนี่ต้องเข้าในเมืองนะเจ้าขับรถไปประมาณเก้าสิบสี่โลถือว่าร้อยหนึ่งอะเจ้าร้อยโลเออ อ่าเรื่องของยุคของยาหรือว่าโรงหมอนี่ก็ อนามัยมีโรงพยาบาลประจำอำเภอมีแต่ความทันสมัยก็ต้องเข้าตัวเมืองเลยนะอันหัวแตกเนาะ บ่ได้เย็บนะเจ้า <laughs> ล้างแผลแล้วก็ปิกคือมีประกันอุบัติเหตุนะคะ แต่ใช้ไม่ได้อะต้องถ้าจะใช้ได้ก็ต้องเข้าไปในเมืองประมาณร้อยโลโอ้ หัวแตกตายแหก่อนนะ <laughs> นี่แหละมันก็ข้อเสียของต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าอยู่ในเมืองก็ทันสมัยทุกอย่างความสะดวกสบายพร้อมพรันแต่ก็ต้องแลกกับคุณภาพชีวิตนะเจ้า กะคลิปนี้เนาะ ก็มาชวนพี่น้องกินบะโจกนะเจ้าอ่ามาเม้ามอยด้วยกันมาได้นะเจ้า เพราะส่วนใหญ่อันเป็นตากล้องเนาะ แม่ก็อยู่ในเฟรมคนเดียวนะเจ้า ตอนนี้แม่ก็บอกค่อยกลัวกล้องก็ได้ละเจ้าแรกๆก็อาจจะช้าๆเชื่องๆนิดๆหน่อยๆเงือกๆง่ายๆนะตามภาษาคนแก่นะเจ้า อยู่กันเป็นเพื่อนกันไปก่อนแล้วจะไปลาไปคว้างกันนะเจ้าอันก็จะอัพคลิปลงทุกวันนะเจ้าคลิปสั้นก็มีคลิปยาวก็มีเนาะ อ่าอาหารการกินก็แล้วแต่ไปตามฤดูกาลนะเจ้า ถ้าหมดฝนอันจะพาทุกคนเที่ยวอันสัญญา ที่นี่ที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะเจ้าวัดพระธาตุดอยนโม วัดดอยแม่ปังคือวัดหลวงปู่แหวนสุจินโนพระธาตุกาหลงนะเจ้า แล้วก็วัดต่างๆที่พระเกจิอาศัยแบบครูบาอาจารย์อะมันเดินธุดงค์ทั่วเวียงปาวเลยนะเจ้าเวียงปาวนี่เป็นเมืองธรรมะนะเจ้าธรรมะบวกธรรมชาตินะเจ้ามีแค่นี้ความซีวิไลไม่มีนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันยามแลงว่าเราจะเท่าทำกับข้าวกับผาอายังนะเจ้าคลิปนี้อันก็อยากมาแบบ มาทักทายพี่ๆน้องๆนะลุงป้าน้าอานะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็ยอด sub เราก็อยู่ สองพัน กว่าและ สองพันห้าร้อย ส่วนยอดวิวนี่ก็คลิปสั้นเรานี่ก็ทะลุไปหลักล้านแล้วนะเจ้าส่วนคลิปยาวเนี่ยก็ยังตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่นะเจ้าก็อย่าแบบอ่าเป็นกำลังใจให้กันไปก่อนนะเป็นลาบไปคว้างกันนะเจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเจ้าบ๊ายบายสวัสดีเจ้า